เราอยู่กับเครื่อง MINI SUPER 2000 GOLD นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมีตัวเครื่อง ฝาครอบหัวปั๊มสำรอง ถังน้ำยาเคมี ขวดน้ำทำความสะอาดหัวพ่น สายสะพายไหล่ แล้วอย่างสุดท้ายก็จะเป็นแก๊สกระป๋องครับ ขั้นตอนการเตรียมเครื่องเพื่อใช้งานและประกอบเครื่องพ่น 1. ถอดประกอบถังน้ำยาและขวดน้ำยาออกไปจากตัวเครื่อง 2. เติมสารเคมีที่ผสมจากภาชนะภายนอก เสร็จแล้วลงไปใส่ในถังน้ำยาเคมี ให้เพียงพอต่อการใช้งานแต่ละครั้ง 3. ประกอบถังน้ำยาเข้ากับตัวเครื่อง 4. เติมน้ำสะอาดลงไปในขวดน้ำ สอดขวดน้ำเข้าร่องข้างถังน้ำยาและปิดให้สนิทและรัดด้วยสายรัดให้สนิท 5. ประกอบกระป๋องแก๊สเข้ากับตัวเครื่อง ให้สลักตรงกับร่องกระป๋องแก๊ส แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่อง 1. หมุนวาล์วแก๊สไปทางซ้ายหรือเครื่องหมายบวก เพื่อปล่อยแก๊สเข้าสู่ระบบ 2. กดปุ่มสตาร์ท 1 ครั้ง 3. รอจนกว่าท่อเผาร้อนจนเห็นเป็นสีแดง อย่างน้อย 1 นาที เครื่องพร้อมพ่นหมอกควัน การใช้งานพ่นหมอกควัน 1. ให้หมุนวาล์วปล่อยน้ำยาไปตำแหน่งที่เปิด หรือหมุนลงเพื่อปล่อยน้ำยา 2. ใช้มือปั๊มไกตรงด้ามจับในลักษณะกดแล้วปล่อย เพื่อพ่นควันออกไป 3. ให้พ่นควันในลักษณะตามลม เพื่อให้ควันลอยไปในอากาศได้ไกล ป้องกันควันที่จะตีกลับไปหาผู้พ่น 4. ให้ใช้มือปั๊มเครื่องพ่นหมอกควันอย่างต่อเนื่องในขณะเครื่องทำงาน เพื่อป้องกันตะกอนตกค้างในท่อพ่น 5. หากต้องการหยุดเครื่องชั่วคราว ให้ปิดวาล์วน้ำยา และปั๊มน้ำล้างสารเคมี จนกว่าควันที่ปลายท่อจะจางลง 6. เมื่อมาถึงจุดที่ต้องการพ่นต่อ ให้เปิดวาล์วน้ำยา และทำการพ่นควัน ขั้นตอนการดับเครื่องเมื่อเลิกใช้งาน 1. หมุนวาล์วปล่อยน้ำยามาที่ตำแหน่งปิด แล้วปั๊มน้ำจนกว่าควันที่ปลายท่อจนหมด 2. ปิดวาล์วแก๊สโดยหมุนปุ่มไปทางขวาหรือตำแหน่งลบจนสุด 3. ปั๊มน้ำจนกว่าจะเห็นเป็นสายน้ำพุ่งออกมาจากปลายท่อ ขั้นตอนการดูแลรักษาเครื่องหลังการใช้งาน 1. นำกระป๋องแก๊สออกจากตัวเครื่อง 2. เอาขวดน้ำออกและเทน้ำ 3. ถอดประกอบถังน้ำยาเคมีออกจากตัวเครื่อง 4. หากสารเคมีเหลือให้ถ่ายเก็บในภาชนะเพื่อใช้งานครั้งถัดไป 5. เช็ดคราบสกปรกด้วยผ้าสะอาด และประกอบเครื่องตามเดิมก่อนนำไปเก็บ